ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ คืนนี้เฮียนาอยากให้คุณหยุดมองไปที่คำคำหนึ่ง คือคำว่าป่วย แล้วมองลึกลงไปในสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำการในนั้น พระคัมภีร์บอกว่า เมื่อเอลีชาป่วยด้วยโรคที่ท่านจะสิ้นชีวิต ชายผู้เคยทำการอัศจรรย์ เด็กตายแล้วฟื้นคืนได้ ผู้ที่อธิษฐานแล้วน้ำมันไม่มีหมดเลยจากภาชนะ ผู้ที่เห็นรถม้าแห่งไฟจากสวรรค์ แต่ตอนนี้นอนอยู่บนเตียงแห่งความเจ็บป่วย หลายคนอาจถามว่า แล้วฤทธิ์ของพระเจ้าหายไปไหนแล้ว แต่พระเจ้าไม่ได้หายไปจากห้องนั้นเลย เพียงแต่ฤทธิ์ของพระองค์ไม่ได้อยู่เพียงในร่างกายที่แข็งแรง แต่ในหัวใจที่ยังยอมจำนนต่อพระองค์แม้ในความอ่อนแรงนั้น เอลีชาป่วยแต่ไม่ขาดการทรงเรียกใช้ เพราะแม้ในสภาพนั้นพระเจ้าก็ยังใช้เขาพยากรณ์ถึงชัยชนะของแผ่นดิน ฤทธิเดชของพระเจ้าจึงไม่ขึ้นอยู่กับสุขภาพของคนรับใช้ แต่ขึ้นอยู่กับพระเจ้าผู้เป็นเจ้าของฤทธิเดชนั้น บางทีพระเจ้าก็ยอมให้ร่างกายของเรานั้นอ่อนแรง เพื่อเปิดทางให้หัวใจได้แข็งแรงขึ้น เพราะเมื่อร่างกายหยุดทำงาน หัวใจจะเริ่มฟังเสียงของพระองค์ชัดมากยิ่งขึ้น และเมื่อเอลีชาสิ้นชีวิต พระเจ้าก็ยังทำการต่อผ่านกระดูกของเขา ศพของคนที่ถูกโยนลงไปในอุโมงค์ของศพเอลีชานั้น กลับฟื้นขึ้นมา ราวกับพระเจ้ากำลังพูดว่า เราคือพระเจ้าแห่งชีวิต ฤทธิ์ของเรามิได้ดับไปพร้อมกับลมหายใจของมนุษย์ เพราะสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่าผู้รับใช้ยืนอยู่บนเวทีนานเท่าไหร่ แต่คือไฟของพระเจ้าที่สถิตในเขา ยังส่องอยู่แม้ในความเงียบหลังม่านนั้น เฮียนาอยากให้คุณรู้ว่า ผู้รับใช้ที่ป่วยไม่ได้แปลว่าพระเจ้าห่างหาย แต่หมายความว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้ที่สุด เพราะความอ่อนแรงมักเป็นที่ที่พระคุณถูกเปิดเผย ในความเจ็บป่วย พระเจ้าไม่ได้ถามว่าเจ้ามีฤทธิ์ไหม แต่ถามว่าเจ้าจะยอมให้เราทำงานในเจ้าไหม เอลีชาไม่ได้แพ้พ่ายต่อโรคภัยไข้เจ็บ เขาเพียงสิ้นสุดบทหนึ่งของพันธกิจ เพื่อให้พระเจ้าทรงเริ่มบทใหม่ในผู้อื่น และในที่สุดพระเจ้าทรงแสดงให้เห็นว่าฤทธิเดชที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในมือของผู้รับใช้ แต่อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ซึ่งยังคงทำการต่อแม้เมื่อคนของพระองค์นั้นนิ่งงันไป ดังนั้นถ้าคุณกำลังก้าวผ่านความอ่อนแรง ความเจ็บป่วยหรือวันที่ทำอะไรไม่ไหว อย่าคิดว่าพระเจ้าทรงทอดทิ้ง เพราะบางทีพระองค์อาจกำลังทำสิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณอยู่ ในฤทธิ์ที่แม้จะเงียบ และในความสงบบนเตียงที่คุณนอนอยู่ เพราะพระเจ้ามิได้ทรงหยุดทำการเมื่อคนของพระองค์ต้องพัก แต่พระองค์ทรงทำงานลึกยิ่งขึ้นในที่ที่คนอื่นมองไม่เห็น แม้ร่างกายอาจหยุดรับใช้ แต่พระเจ้าไม่ได้หยุดทำการ